เออ也是带我带我带一起个当武士，带一呀呀呀呀，也谢谢谢谢。
个也对，这个也。
呃，也谢谢谢，带一对姐姐来，好好好好，也谢谢谢谢谢谢谢，啊
เปิดเพลงอีก
哦，嘿，谢谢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 ，等
มาแล้วมาแล้ว
啥啥啥啥啥，一等姐姐谢谢谢谢谢。
ขาดเลย
耶耶耶耶，谢谢谢谢谢。
องค์ใหญ่ลงมาแล้ว
เออวงใหญ่ทั้งตัวเลยสนสิงตั้งขือเลยไปไปใต้ทีที่ทีเลยเสียไตเสียเลยเสียเสียเลย
โชคเปิดลาบนะแต่เสียกันกันอย่าโก้
咦，谢谢谢再来，谢谢再来，谢谢再来。呃，谢谢谢谢。耶，到我等不，谢等一百片更一记，谢再来我谢来吼。
ขึ้นมาไกลเลย
谢来谢来เลยเออ我等起来我谢。好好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 哦，好好好好好，嗯，
ตอกเลย
ตอกเลย
ตอกรักไว้เลย
อยู่เลย
ให้อยู่เลย
เออเสีย来好好。
เอาน้ำลูกๆทำไมได้น้ำลูกๆแขนกันเด้อ
ที่ตั้งที่แต่ละห่อตายที่ที่แต่ที่จะไอ้ตั้งเจละที่แต่เจละห่อที่แต่ไอ้ตั้ง
เบิ่งเด้อเบิ่ง
ที่แต่เสียตังค์ที่เจละ
อืม
โอ้โอ้ไปทางนั้น
อ่าฮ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 ่า
เออเส้นนะทำนะอืมเพิ่นอันนั้นเบิ่งเอานั่นอืม
เอาไปเช็ค
ไว้ทั้งทาง
มาก่อน
เวลาเพิ่นมา
โอ้ยจะเอาจาก
ถามซื้อเพิ่นนำซื้อหยัง
มนต์ซื้อจังไหนเนาะ
ขาดเหลือหยังแหน่ก็บอกผู้หาย
อยาก อยากเห็นลูกหลาน
ผู้แนะนำลูกหลาน
แนะนำแน่ให้ลูกหลานฮู้
ตามชื่อนั่นล่ะ แปะอับ
ปู่แจกบ่นี่น้อถามปู่แจกแม่นบ่
เสียก็อย่าสิเสีย
一些个头一些了，
ปู่แจกน้อ
一些个头些
สาธุสาธุ
ได้
น้ำซ่าน้ำซ่าโอ้น่ะน้ำซ่า
一些
โอ้ยน่ะน้ำชามีแล้ว
เออ也到一些
โอ้
得些来。
ปู่เอ้ย
อ่าลงละมาละมาละ
เออว่าหาเยอะซะตั้ง
แจกคนงาม ผู้ขี้ไล่ พอพอกมาผู้แจกอุ้ยผิวงามแห้งเออหลูบเข้าแล้วนั่น แจกเอ้ย
ลงมา
คนที่หายก็อย่า งาม
บอกว่าไม่จบทิ้งตัวอีกก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิงโต เนาะ เออ นี่ไม่ได้เสียอะไรห่อห่อเลย เอออย่าตั้งเมื่อไหร่เสียงห่อห่ออย่าไต่อย่าห่อ เออ เออสิงโตก็เยี่ยมเสียเรา
สามโตก็ให้ผู้หายเด้อผู้เอ้ยเด้อต้นนี้
แนะนำจันวะเหรอ
นางจังโอ้อีเส้นไต่เยอะห่อนางจังเลย โอ้ยเอาไปทุ่งอะไรอีจึงเลยเด้ ไม่ไล่เสียตั้งเหี่ยวโอ้ตายเสียเสียละ
นี่น้ำนี่
ไม่ไม่ยี่ตั้งเชียแล้ว
เอาไปเบิดเลย
นี่เทศใหม่ๆ
เชียแล้วห่อห่อตั้งหัวตั้งเชียแล้วห่อห่อมา
โอเคแก้ว
เสียตั้ง
ว่าไม่แต่อยากได้อยากได้แต่ว่าไม่ได้อ่ะ
เออยี่ตั้งเชียแล้วนะโอ้ไม่ใช่จะ โอ้ย
ใจเย็น
ไอ้ตั้งเขาละ
นี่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 
ลูกหลานบ่ฮู้
โอ้โห ลูกหลาน
อยากได้จะอะแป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 ะ
อ๋ออีตั้งเจียนะหัวตาเจียกอ่ะ เนาะอ๋ออีตั้งเนาะ
ให้ลาเพิ่น
เอออย่าตั้งเจียนะเออเอออย่าตั้งเจียเจียละ
ลูกหลานบ่ฮู้เนาะ
เออเสียเสียละเนาะ
ลูกหลาน
เออ
โตมาเสิร์ชให้เบิ่ง
ถึงรางวัลใหญ่ตัว
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
ห่อเหียเสียละ
บ่ได้รางวัล
ใหญ่ก็เย็นเสียก็ใหญ่ก็เย็น
ไอ้ว่าตังหูเสียเตียห้าห่อ ปะไอ้ติงเชียเลย
เสียงให้แล้วว่าเสียงให้แล้ว
เรียตังเมื่อมาเนี่ย เตียงเชียนะ ของกล้องนะ เตียงเชียเลยเตียงปังปังอยู่ตุนๆเลยนะ เออตังบอกไม่เตียงเชียละค่ะให้ตังเชียละ
บุ้มมัน
เชียเชียละ เนี่ยตังหัวมา ว่าว่าเชียแต่นะเออยี่ตังเชียละค่ะ
เอาสิงโต
เชียละ
ตำรวจเป็นพยานเนาะ
สิงโตมาเถิดเลย
หัวหน้าเป็นพยานแล้วนั่นเออ เพิ่นรับทราบแล้วแจ้งแล้ว
เออยี่สิจ้าละ
หัวหน้าเป็นผู้นำมาเลยอะไรสู้นะ
เนี่ยตำรวจมานำ
ตังเสียตัง เสียตัง ไอ้ตังเชียละ
เลย
เออห่อห่อห่อเลยเสียตาเลยเสียตาเราห่อได้
นี่กูเปิดเน็ตแล้ว เปิดเน็ตแล้ว
อืม เสียใจเสียตัง
ก็สามโต
โอ้ย
เจ๊งเจ๊งเอ้ย อากงเอ้ย
อ่าเยสแต่ยี่
สามตัวบน
ส
สามตัวบน
สัญญา
ติดขัดหยังแก้ไข
แก้ไขจังใดก็บอกผู้หลายแม่ปู่นอน
เยซาโตเยซาฮ่าฮ่า
แก้ยังไม่ได้
ฮะ
ยังไม่ถึงเวลาแก้แล้วพวกเองจะเอาทรัพย์ที่ไหนมาแก้ถ้ายังไม่ได้
ก็นี่แหละ
แต่จะได้เราท่านมีเนาะ
แล้วข้าจะเอาสุสานหลังใหญ่กว่านี้พวกเองจะได้ไหมถ้าเอง
โอ้
ได้ครับได้
ปู่ให้ผู้กี่ลายนี่ผู้กี่ลายเด้อปู่
หลายคนต้องได้
ถ้าไม่มีทรัพย์มันจะทำไม่ได้นะ
ทุกคนน่ะต้องหลักแสนขึ้นนะถ้าอยากได้หลังใหญ่
ให้ผู้กี่ลายเป็นแสนเด้อ
ไม่หูตั้งคือเลย
ยา
คุณเสลาตาหูเสียตา
หลายคนอยู่ได้
เนาะเออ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 
ผมมีหอดยาสูบเอ้ยปู่เอ้ยยาสูบผู้กี่ลายแน่นี่เจ้าของ
อยู่มาจักปีเนาะเจ้าค่ะ
ที่
อยากหู้ลูกหลานอยากหู้นิมนต์ถามมาให้แน่สื่อสารมาให้ลูกหลานหู้แน่เจ้าค่ะ
เองจังพูดเพราะจังมาอยู่ใกล้ๆข้าสิ
มาไกลๆเลยนาน
ใกล้
เออนั่นผู้ถาม
ลูกหลานอยากรู้เจ้าค่ะขอโทษขออภัยค่ะ
เออ
เยสซา
อยากรู้อยู่นานเท่าไหร่
เอกะหะหะสสเอกนะหะสสเอกนะหะหะสสเอกนะหะสสเอกนะข้าเกิดก่อนเองสองปีอ่ะ
เกิดก่อนสองปี
แล้วก็มีน้องข้าอีกเกิดหลังเองสามปีแค่นั้นพอ
ครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม
ทุกคนสร้างมา
อากงคนบอกแล้วว่าเกิดก่อนสองปีมีน้องเกิดรุ่นสามปีครับท่านผู้ชม
ให้คนกี่ลายเนี่ยปู่
น่าจะเป็นสองสามสามสองประมาณนี้ครับที่อากงบอกครับ
ให้ผู้หายเนี่ย
ถ้าเป็นอากงอยู่ในร่างของเพิ่น
หลังสามเข้าใจบ่
สามสอง
ก่อนสองหลังสาม
อ๋อเป็นสองสามสามสองครับท่านผู้ชม
คนตรงเลยตัวตรงเลยตัวมันไปจับดอกไปรถ
เกิดก่อนสองปีมีน้องเกิดทีหลังอีกสามปีนะคะท่านผู้ชม
ปู่จะถอยกายสังขาร
ลองตีลองแปลกันเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณน้าแปลมาให้นะคะเป็น สองสาม
ถามแม่ลุง
สอง
เอ้ยโปรดเป็นหลายแม่อย่าถูกกี่หลายกับโปรดแน่มาดูแลทำความสะอาดให้ปูอยู่ขนาดกับบ่มีอย่างปู
ป้าป้า
เองจะเอาตัวไหน
อยากได้ แกเดี๋ยวละปูเอ้ย
เอาตัวที่มันออก
ตัวตรงตรงตัวตรงว่าหันกลับไปที่
ตรงตรงนี้ให้เห็นนี่ให้ดู
ปู่คะเอาตรงๆค่ะ
บ่ได้เงียบหลายกับแกเลย
นี่ครับ
เอ้ยต้องให้ตรงตรง
อากงคนหมายความอยู่ที่ถูกเสียงไทายครับท่านผู้ชม
เลขล่างให้เพิ่นนะ
ลอกไว้เด้อค่ะเด้
แปะอากง
อ ลอกไว้เด้อ ให้เพื่อนไปค่ะ
ไม่
ได้สิงโตก่อนนี่เชิดสิงโตเลยหมด
อากงหมายความว่าถ้าเป็นตัวตรงๆก็จะอยู่ที่ถูกเสียงไทายครับสามตัวตรงนะครับท่านผู้ชม
ได้สิบสองล้านนี่ลูกหลานเสียวสิงโตมาเกิด
นี่ก็เทศใหม่เพิ่นมา
งาม จ้า
นี่ก็เสียตัง
คือบาจัดมาให้เพิ่นหลวงแล้วเนาะ
จัดไม่เพิ่นเบิด
จัดมาเลย
แนวใดแน่ที่ว่า
ได้ที่ดีจัดมาให้เพิ่น
แนวดีเนาะ
เออเอาดังไปเลย
รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่
ลอตเตอรี่ลูกหลาน
ผม
อยากได้งาน
ไปถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือ
ลูกหลานสิจัดให้จ้า
ไปนำกันทุกคน
แต่อย่าลืมองค์น้
องค์น้ำเนาะลืม
ฮะ
บ่องค์น้ำบ่ทันองค์น้ำ
นี่มาตั้งนี่เลยองค์น้ำองค์ น้ำอาบน้ำใส่
อีกเออพอแล้ว
อยากได้องค์ไง
พอแล้ว
ปู่ไม่เปิดหลักล้านให้นะ
นั่นบ่ได้องค์บ่เปิดหลักหลักเนาะได้อยู่องค์เนาะ
ดีเนาะเจ้าค่ะเพราะขอให้มนุษย์ทั้งหลาย อย่าละโมบโลภมาก
เจ้าค่ะเสีย
ผู้ให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะเจ้าค่ะผู้ให้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเจ้าค่ะ
เป็นที่เสียไปเสียชีเสียตาหลงเสียเสีย
เพราะมนุษย์ทุกคนทำบุญกุศลมาไม่พร้อมกันนะ
เออ
เอาไม่เท่ากันนะเจกนะหะสสเอกนะหะมาเยเตกนะหะสสเอกนะหะมาเตเตกนะหะมาเตเตกนะ เจกนะหะเตกนะหะสสเอกนะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องมีปรงบ้างนะไม่ว่าจะอยากได้อย่างเดียวอยากได้อย่างเดียวแต่ไม่เคยทำบุญ กุศลไม่เคยสร้างบุญไม่เคยสร้างแต่ว่าอยากได้อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะเคกนะหะสเสกนะหะมหาเตเตกนะหะปูเคกนะหะสเสกนะหะเตเตกตตมหาสสระจะมาสอนธรรมะแค่นี้นะปู่ก็จะลากายสังขารมาแล้วก็ให้ร่ำให้รวยมาแล้วก็ให้เป็นมหาเศรษฐีนะมาแล้วอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนทุกคนที่มาสร้างบุญสร้างกุศลและทำบุญภายในวันนี้ก็ให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีเคนะหะสเสกนะหะมะเตเตเตกนะมะเตกนะอิสินิหะหะมาโคเคนะหะสเสกนะหะมะเตเตกนะหะสเสกนะหะหะมะเตเตนะหะสิเนโคเคกนะหะสเสกนะหะมะเตเตกนะหะสเสกนะหะมะเตเตกนะหะสเส
จะไปกูจะลา
สาธุ
หัวหน้าเป็นตาผู้สุขทุกคนเด้อสาธุสาธุ จะได้ซอยกันมาเฮ็ดมาสร้าง สร้างบ้านหลังงามๆให้ปู่นะ
ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ปู่หรือว่าอากงเพิ่นก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็ยังอากงบอกแล้วครับหรือว่าปู่บอกว่าท่านใดอยาก มีโชคมีลาภให้สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นได้หลายครับผม เพราะว่าบางท่านมีแต่อยาก มันกะโมโหจักดอกนะครับเนาะว่าท่านใดที่สร้างมั่งบ่สร้างมั่งเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะ อยากให้ทุกท่าน ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล เพราะว่ามันก็เกิดแก่กับครอบครัวของตัวเอง หรือว่าตัวเองแหละครับเสริมดวงบารมีให้ตัวเองครับผมมีบุญวาสนาสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิง ธูปเสี่ยงทายครับที่อากงเพิ่นบอกครับว่าสามตัวตรงๆที่อยู่นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชม
สามสี่หนึ่ง
ลูกศิษย์กันเลยเห็นบอก
ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขที่อากง
เห็นบอก
มันนี่มันมาเปลี่ยนเป็นสี่สามสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
สี่หนึ่งเฮ้ยสามสี่
เปลี่ยนถูกแล้ว
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
เปลี่ยนถูกแล้วนี่เป็นสามสี่หนึ่งตอนแรกเป็นเก้าสี่หนึ่ง
เป็นเก้าสี่หนึ่ง
ไปบอกในฝันมาบอกว่าตอนแรกเป็นเก้าสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้บอกคะ
มาเปลี่ยน
อ๋อตรงไปเลยเนาะ
สี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
อืม
ก็ลองใช้วิจารณญาณ พิจารณาเอาเองนะคะท่านผู้ชม
ว่าเก้าไปมาเป็นสาม
ก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางนะคะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นธูปเสี่ยงทายที่ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้จุดไว้ครับ ซึ่งอากงก็ชี้บอกตรงธูปเสี่ยงทายนี่ครับบอกว่า ถ้าเป็นสามตัวตรงก็จะเป็นตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองครับ บางคนก็เห็นว่าเป็นเก้าสี่หนึ่งครับ บางคนก็ว่าเป็นแปด ว่าเป็นสามสี่หนึ่งครับนี่ครับท่านผู้ชม
อยู่อยู่บ้านเองอยู่บ้านเดียวกันที่บ้าน
เบิ่งเอาชัดๆเบิ่งเอา ให้เบิ่งเอาเองครับผมท่านผู้ชม เพราะบางคนมันก็ว่าเป็นเก้าสี่หนึ่งครับ บางคนก็ว่าสามสี่หนึ่ง
แหงของภาคกะลาได้เพิ่นเปิดอันนั้นเปิดธรณีให้เพิ่น
จังว่าจังว่าว่าถามว่าแต่เช้าจังใดโอ้ดันใจ
ข่าวว่าอยู่เงินก็บ่ได้เอา
ไปเอามาให้เรานี่
มีบ่
ไปไหมเต้ย
พ่อใหญ่มาหันน่ะ
ตามบ่ได้
หน้าหน้าหน้า
ข้าวแห้งบ่แม่นแห้ง
กูเรามากราบมาไหว้มีมอเตอร์ไซค์ไปเอาในบ้าน
หน่วยนึง
ซื้อที่บ้าน
เอาผ้ามาพร้อมเด้อ ผ้าตะกะโปอัน
เก้าสี่หนึ่งก็คือครับท่านผู้ชม หรือจะว่ามองเบิ่งดีๆก็เป็นเก้าสามเก้าสี่หนึ่งหรือว่าสามสี่หนึ่งจังซี่ก็คือครับ
อยู่อยู่งานนั้นเนี่ยจะสาไผ่โป๊แตกได้
ข้าวแห้ง
เปลือกผง
หน่วยหนึ่งจะไปก็ไปเตือนน่ะไปหาแล้วก็ไปเปิดจะมีแนวเปิดมันมีแนวสับเปลือก
เอาพี่นั่งเอาไว้นะ
อันเอา ข้าวเพิ่นมาเพิ่นเปิด
ครับผมท่านผู้ชมก็เป็นอวาเสร็จพิธีครับมาไหว้อากงสองเก่าหรือว่าปู่เจกล่ะครับหรือว่าเทพบุตรเทวดาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงจุดนี้ครับผมก็ยังที่ตัวเลขก็ยังที่คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายไว้นะครับแล้วก็คุณแม่ร่างทรงที่เพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นก็ชี้บอกว่าตัวเลขสามตัวตรงให้เบิ่งเอาอยู่ธูปเสี่ยงทายครับท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นเก้าสี่หนึ่งหรือว่าสามสี่หนึ่งครับครับสุดท้ายนี่ก็จะท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจพอเที่ยงจะเดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผมคลิปนี้ขอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีเงินมีทองอย่าเจ็บอย่าจน คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนามันหมานกันสุขสุขคนครับผมไปละครับ
ตอกแปดไว้เลยเนาะ
ต่อไปเลยหลักแปด